Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
อ่าที่ทาง
Happy birthday to you
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
ไกลๆหน่อยไกลๆดิ
เฮ้ยเปิดกล้องเปิด
ไกลๆเดี๋ยว
อธิษฐานก่อนอธิษฐาน
กล้องเลยวิดีโอวิดีโอวิดีโอ
อธิษฐานยังอ่ะ
ไหนถ่ายหน่อย
เวลาแล้ว
เป่าไกลๆดิแนวนอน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 
เอา
อ่า
ถือก่อนถือถือถือ
กดเลยกดเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยร้องไห้เฮ้ยเฮ้ยร้องไห้
พี่รู้สึกไงบ้างครับ
พี่ยังไม่รู้สึกมาก่อน
ร้องไห้
ไม่รู้
ถ่ายแล้ว
เอาไปเก็บ
เก็บ
เก็บ
ไปกลับ
เก็บเก็บกลับกลับกลับ
ไม่ต้องแดก
พอพอไม่ต้องแดก
เลย
เข้ามาเข้ามา
เอ้ยเลย
อ่ะ Happy birthday to you ขอให้ยาวใหญ่ใส่ไม่อั้น
เฮ้ยร้องไห้เว้ยดูดิเฮ้ย
ป้าไหนอะ
เฮ้ยแบบ
ป้า
ร้องไห้เลย
ป้า
พี่แบงค์
อันไหนอะ
แบงค์ไอ้เหี้ยโธ่
เจอไอ้ปอนดีกว่าเขา happy birthday ไอ้เหี้ยปอน
ดีดีเออน่า รักดี
กำลังจะหั่น
ให้เพื่อนร้องเพลงเลยคุย
เอามีดอันนั้นมาวะ
คนร้องเยอะแล้วไงเราก็
เฮ้ยเปิดพี่แบงค์ร้อง
พี่แบงค์ร้องไห้แล้วครับ เฮ้ย
ลองลองให้ครับ
เออพี่กล้วย
ร้องไห้แล้ว
พี่กล้วยเช็ดเมื่อกี้อะ
หรือว่าบางทีอยู่เจนหน้า
โอ้ยที่กูดูกูคัดสรรแล้ว
ออกมาคีริวเชดด้าเหรอ
ไอ้กี้ไม่ใช่บอกว่ากูไม่รู้นะเนี่ย
บุหรี่เฮ้ยเมื่อกี้น้ำตาตาแดงเลยอ่ะ
ร้องเลยอ่ะร้องเลยอ่ะ
ร้องเลยอ่ะ
มาไอ้ที่หามีดเอาให้มีดหั่น
ของพ่อน่ะ
คือยอมให้ลงให้ได้อะ
เค้ก
อ่ะบอล
บอล
บอลกูร้องก็ได้วะ
มีดหั่นเค้ก
จะได้สบายใจเนี่ย
ไม่ใช่คือไดไดไปลอง
เออมึงร้อง มึงบอกมึงร้องจบ
เออกูร้อง
เออแค่เนี้ยค่อยสบายใจหน่อย
จะรั้นทำไม
โล่งเลย
เฮ้ยพี่แบงค์พูด
มีแผนกแม่ครัวเปล่าวะเนี่ย
เป็นบอยบอยรู้สึกว่าประทับใจมากเลยอะเพื่อนๆเซอร์ไพรส์
พุดดี้
ปลื้มเลยเหรอ
ตั้งแต่พอ
ใช่
เฮ้ยแบงค์จริง
พอให้ birthday สุดท้ายยังตอนร้องอ่ะขนลุกสู้เลยพี่มึงปวดขี้
มึง โอ้โห
เล่นไปปะเนี่ย
นี่อย่าเพิ่งนี่
เอาใหม่
มึงกลัวเหรอ
นี่พูดเสียงมึงแหบกูรู้แล้วทำไมเสียงมึงแหบ
ทำไม
กูรู้แล้ว
ชอบตะโกนอ่ะ
มึงชอบคุยในที่กว้างไปไหมรู้
ไปแต่ก่อนบ้านอยู่ทุ่งนา
บอกว่ามันพลาดไปแล้วผิดพลาดไป
ป้าตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ เขียนเขียนว่าอะไร
Happy birthday
อ๋อไอ้ตรงเนี้ยนะที่ที่หายไปนะ
เราซื้อมาอีกต้นไง
ก็มีบอลอันหนึ่งมีขวัญอันหนึ่ง
เขียนว่าห้อย
น่ามีทำน่าถ้าเขาทำรูปปากนะแล้วก็มีน้ำลายยืด
เฮ้ยไม่มีใครถ่ายไว้เหรอ
ไม่มี
อ๋อ ดีจังเลยอ่ะ
เออดีจังเลยอ่ะ
<laughs>